สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับต.โต้ง modify นะครับรีวิวเครื่องเกมของเล่นและปืนบีบีกันนะครับผมวันนี้นะครับผมมีปืนบีบีกันนะครับของค่ายวินกันนะฮะเป็นรุ่น 733 นะครับซึ่งรุ่น 733 นี้นะครับก็จะเป็น ลูกโม่นั่นเองนะครับลูกโม่รีวอลเวอร์นะครับขนาด 2 นิ้วนะครับ มาแนะนำคุณผู้ชมนะครับ Made in ไต้หวันเหมือนเดิมนะสำหรับค่ายวินกันนะฮะ นี่นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับว่าลูกโม่วินกัน 733 นะครับจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะครับผม ด้านในนะครับก็เหมือนเดิมของปืนบีบีกันของค่ายวินกันอยู่แล้วนะครับก็จะเจอกับคู่มือนะครับผม ไว้สำหรับดูนะครับรายละเอียดต่างๆสำหรับตัวปืนนะ แล้วก็นี่นะครับหน้าตาของเจ้า ลูกโม่วินกัน 733 นะครับซึ่งผมบอกไปแล้วว่าขนาด 2 นิ้วนะครับด้ามของเขาก็จะเป็นด้ามเหมือนรุ่น 731 นะเป็นด้ามคล้ายๆสีไม้นะครับสวยงามนะฮะ ก็ขนาดของ ปืนตัวนี้ก็ 2 นิ้วเหมือนที่ผมบอกไปนะครับก็มีปลอกให้ 6 นัดเหมือนเดิมนะครับน้ำหนักโดยรวมก็721 กรัมนะครับผม ปลอกมี 6 นัด นี่นะครับ 6 นัด นะครับผม ความเร็วลูกอยู่ที่ประมาณ 420 ฟุตต่อวินาทีนะครับที่เขาทดสอบกันก็ด้วยลูก 0.2 กรัมนะครับผมก็โหมดการยิงยิงได้ 2 แบบนะครับ ก็ ยิงได้ semi-auto นะครับยิงได้ทั้ง single action นะครับแล้วก็ double action นะครับแบบนี้นะครับง้างไกแล้วก็ยิง ได้เหมือนกันนะครับหรือว่าจะยิงเลยก็ได้นะครับ แบบนี้นะฮะ ยิงได้เลยนะครับง้างไกก่อนแล้วก็ยิงก็ได้นะครับ ใส่แก๊สตรงไหนนะครับก็เหมือนรุ่น731นะครับแก๊สจะใส่ตรงนี้นะฮะ นี่นะครับใส่แก๊สนะครับเดี๋ยวจะลองใส่แก๊สให้นะครับแล้วก็ทดสอบไปยิงนะครับผม เป็นของไต้หวันนะครับสวยงามตามแบบฉบับของวินกันอยู่แล้วนะครับผม นี่นะฮะ เดี๋ยวลองใส่แก๊สให้ดูนะครับ ก็สำหรับแก๊สก็ใช้แก๊สเป็นแก๊สหลอดนะครับหรือว่าแก๊ส CO2 นั่นเองนะครับก็ค่อยๆหมุนนะครับ ใส่เหมือนกันเกือบทุกรุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น708 731 733นะครับของค่ายวินกัน โอเคเดี๋ยวลองยิงดูนะครับ โอ้ สุดยอดนะฮะแน่นแน่นทีเดียว อ่ะใส่แก๊สละใส่พอตึงๆนะครับไม่ต้องแน่นมากเพราะว่า ลืมฉีดซิลิโคนตรงวาล์วตอนใส่แก๊สนะครับเมื่อกี้นะ นี่ฟังเสียงดูนะครับ แรงมากทีเดียวเลยนะครับสำหรับเจ้า731ตัวนี้นะครับสวยงามนะครับก็เหมือนเดิมนะครับลูกค้าท่านไหนอยากได้สินค้าตัวนี้นะครับก็สามารถสั่งซื้อกับเพจร้านต.โต้ง modify ได้นะครับที่เบอร์โทรนะครับ0896967105นะครับID Line ก็ 0896967105นะครับช่องทาง Facebook Fanpage ก็ต่อจุดโต้งวัก Modify นะครับ MODIFY นะครับ YouTube Channel ก็ต่อจุดโต้งวัก Modify นะครับ MODIFY นะครับสั่งซื้อจากเพจร้านเราเราก็จะมีอุปกรณ์ไปพร้อมเล่นเลยนะครับไม่ต้องหาซื้อยุ่งยากนะครับไม่ว่าจะเป็นแก๊ส CO2 นะครับซิลิโคนนะครับลูกเราแถมให้ด้วยนะฮะถ้าเกิด ลูกหมดแล้วก็สามารถสั่งซื้อเพิ่มได้นะครับที่ร้านเรามีจำหน่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกนะครับแก๊สเป็นแก๊สกะโหลกก็มีลายพรางก็มีนะครับซิลิโคนขวดเล็กขวดใหญ่มีหมดนะลูก พลาสติกลูกบีบีกันลูกแก้วนะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วกันนะครับ นี่นะครับเปรียบเทียบระหว่างเจ้าวินกัน733กับ731นะฮะ ก็ใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่า733ก็ขนาด2นิ้วนะ731ก็จะ2นิ้วครึ่งจะยาวกว่านี้นึงนะฮะ นี่นะครับ สวยงามนะครับสำหรับใครชอบลูกโม่ รูปทรงแบบนี้นะครับก็วินกันทำออกมาได้สวยงามนะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอจากลาไปก่อนนะครับกับเจ้าวินกัน733ลูกโม่ขนาด2นิ้วนะครับผมแล้วก็พบกับรีวิว คลิปต่อไปนะครับจะพยายามหาสินค้าใหม่ๆนะครับมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ชมอีกเช่นเคยนะครับกับต.โต้ง modify นะครับที่นี่ที่เดียวนะครับไม่ผิดหวังในคุณภาพและราคาสินค้านะครับขอจากลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ